อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะสามสิบห้าบาท ไม่ซื้อได้หรอ
วันนี้เราอยู่กันที่ถนนทุเรียนใช่ทุกคนฟังไม่ผิดมันคือถนนทุเรียนที่ตลาดไอยราค่ะทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่าปะ
เอาจริงๆ ตลาดใหญ่มาก มีทุเรียนหลายร้านมาก เท่าที่เห็นตอนนี้นะ มีแทบจะทุกสายพันธุ์ก้านยาวชะนีหมอนทองภูเขาไฟ เกรดทุเรียนก็ต่างกันไป เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูไปจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
เจ๊ก้อยผลไม้นะคะ ผลไม้นำเข้า อ๋อ เป็นผลไม้ตามฤดูกาล มีทุเรียนก็คือมีแต่ทุเรียนเลยหน่อๆนะจ๊ะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
คุณคิดว่าเธอสามารถกินทุเรียนทั้งชิ้นได้หรือไม่ คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ นี่คือคำตอบ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะสามสิบห้าบาท ไม่ซื้อได้หรอ ราคากับเม็ดเท่านี้ เนื้อดีขนาดนี้ ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเฮียสุทธิพลมีแสงนะคะ ทุกคนเดินมาเจอทุเรียนหมอนทองจันระยองขีดละสี่สิบบาทอ่ะสี่สิบบาทเองอะถูกมากอะเหมาเลยนะคะเราลองทั้งสองอย่างไหมฝั่งนี้สี่สิบใช่ไหมคะ อันนี้เกรดธรรมดา ถ้าเกรด A จะห้าสิบห้าแต่ดูดูเนื้อเกรด A ดีคือแบบ
ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นเกรดธรรมดา อันนี้เป็นเกรด เอ เอ เลยอะเหมือน อุ๊ย เม็ด เม็ดเล็กมาก อันนี้เล็ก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 เบาๆ จริงๆก็ไม่ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เลยอะทุกคน อันนี้ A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  กรอบนอกนุ่มในแต่ว่าถ้าคนที่ชอบนอกนุ่มในกว่านี้อาจจะต้องให้เขาเลือกที่มันแข็งกว่านี้นิดนึงแต่อันนี้เรากินได้นะจ้าดา ขอฉีกเลยได้ปะแบบ อ๋อแอบเจอเม็ดแล้วแต่ก็เป็นเม็ดที่แบบเม็ดเล็กๆอ่ะคุณแม่เป็นเม็ดแบบเล็กๆอ่ะ สัมผัสแรกเลยนะเนื้อ เนื้อ เอ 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 อ่ะจะดีกว่า อันนั้นหอมกว่า อันนี้เขาจะมีความหอมแบบ กลิ่นแรงนิดนึง แต่รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะมันมันหอมแบบ กลมกล่อมในปากแต่อร่อยแต่พอมันเปรียบเทียบกันสองตัวชอบตัวนั้นมากกว่า
เราเดินมาเจอทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษทุกคนน้องอ่ะจะเนื้อเหมือนหมอนทองแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าน้องมีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วมันก็จะหอมกว่ามากๆ
ถึงแม้ว่าฝนจะตก แต่เมืองไทยอ่ะร้อนก็คือร้อนอยู่ดีแต่ร้อนทำไมกินทุเรียน แน่ร้อนแล้วกินทุเรียนดูภู อ่า อืม หอม หอมเฉพาะตัวภูเขาไฟมันจะหอมไม่เหมือนหมอนทองถ้าคนกินภูเขาไฟจะรู้เลยหอมหวานมัน หวานแบบ หมอนทองอ่ะมันจะหวานแบบ ไม่ทั่วปากขนาดนั้นอ่ะภูเขาไฟกินปุ๊บเหมือนหวานอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนอมน้ำตาลไปทั้งเปล่าแบบนี้เลยมาซื้อนะ ชื่อร้านน้องรวยอยู่ตรงข้ามทางเข้าลานจอดรถง่ายมาก เราเดินมา อันนี้เป็นร้านแรกของในตลาดชื่อว่าร้าน ขอดูแป๊บนึงเจนุชทุเรียนระยองใครชอบกินทุเรียนระยองต้องมาแล้วร้านเนี้ยเขามีทั้งแบบปีกแล้วก็แบบยกเข่ง อันนี้ดีมากอ่ะ อืมแบบดีมาก ทุเรียนระยองอันนี้หวานมากเลยอ่ะ อันนี้ก้านยาวระยองโลละหนึ่งร้อยทำไมมันถูกจังอะคะคุณแม่
ค่ะ มันมันมันอ้าแล้ว
อ๋อมันอ้าแล้วจริงๆมันมีผลอะไรกับ เนื้อไหม
ไม่มีค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเนื้อสุกนะการยาวปกติเขาจะกินเนื้อสุกอยู่แล้วนะ
ไม่มี เป็นเนื้อสุก อ่ามีเนื้อ แบบไหนบ้างอุ๊ยชิมได้เหรอคะ
ให้ชิมไหม
อ๋อขอบคุณค่ะขอไทยใช่ไหมคะเนื้อจะเป็นอย่างนี้ อืม โอเคเม็ดเขาจะใหญ่นิดนึงแต่ว่าเนื้อเขาอะถ้าคนไม่ชอบกินทุเรียนนิ่มๆอะได้ อืม เขามีกลิ่น เฉพาะไม่เหมือนหมอนทองไม่เหมือนภูเขาไฟ กลิ่นเบาๆถ้าทุกคนเคยกินชะนีอ่ะเพราะนี่มันชะนีมันจะเป็นเนื้อแบบ นิ่มๆเละๆหน่อยใช่ไหม ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันแบบไม่เหมือนกันเลยอ่ะอันนี้ดีดีมากๆอ่ะดีมากๆได้นะร้านแม่มณี
จ้าเบอร์โทรก็มีนะลูก
ใจดีมากค่ะ เบอร์โทรก็มีค่ะ นี่ ก็มากันได้ที่ตลาดไอยราอยู่ที่ปทุมนะคะน่าจะเปิดตั้งแต่เช้าเลยเท่าที่เห็นคือปิดสองทุ่มนะเขาจะเรียกว่าถนนทุเรียนเลยละแล้วก็ใครอยากให้เราไปที่ไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยหรือใครเคยเจอทุเรียนที่ราคาถูกกว่านี้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยขิงกันมาได้เลยเผื่อคราวหน้าเราจะพาไปอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย